กับจังหวัดต่อมากับ Miss Universe สมุทรสาครครับ
เช่นเคยครับ ตอนนี้ด้านบนเวทีของเรามีตัวแทนทั้งหมด 5 ท่าน ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย Miss Universe สมุทรสาคร ผมจะเริ่มทำการประกาศจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 Miss Universe สมุทรสาครนะครับ และรองชนะเลิศอันดับ 4 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ได้แก่ MUSB 05 ออมสินสังทองครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญโค้ชบุ๋มเบญจวรรณวงกลางครับ จาก Training MC ได้เป็นเกียรติในการมอบเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมกันกับช่อดอกไม้แสดงความยินดีด้วยนะครับ สายสะพายประจำตำแหน่งครับ รวมถึงช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะครับ นี่คือรองชนะเลิศอันดับ 4 MUSB 05 ออมสินสังทองยินดีด้วยนะครับลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณทวีเดชงามขจรกุลครับ ตัวแทนจาก AIA ครับ MUSB 05 ยังคงอยู่ตรงกลางเวทีก่อนนะครับ ซึ่งคุณทวีเดชงามขจรกุลตัวแทนจาก AIA นั้นนะครับ จะได้เป็นเกียรติในการมอบประกันภัยจาก AIA เบี้ยประกันภัย 300,000 บาท ยินดีด้วยครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวรฤทัยตรังคะวชิรกุล Business Development Manager จาก Apex Hospital and Clinic ครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบ Gift Voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า 5,000 บาทครับยินดีด้วยนะครับ และนี่คือรองชนะเลิศอันดับ 4 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ออมสินสังทอง ยินดีด้วยครับ ต่อเนื่องกันที่ การประกาศรองชนะเลิศอันดับ 3 Miss Universe สมุทรสาครได้แก่ MUSB 04 สุนิชากลิ่นหอม ขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณไพศาลแดงประเสริฐ ผู้บริหารจากห้องเสื้อเกรซเม่แบงคอกครับได้เป็นเกียรติในการมอบสายสะพายประจำตำแหน่ง และช่อดอกไม้ แสดงความยินดีกับรองชนะเลิศอันดับ 3 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ครับ ช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะครับ และขอขอบคุณคุณไพศาลแดงประเสริฐเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณทวีเดชงามขจรกุลตัวแทนจาก AIA ครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบประกันภัยจาก AIA เบี้ยประกัน 300,000 บาทครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และขอบคุณคุณทวีเดชงามขจรกุลเป็นอย่างสูงครับ ขอเรียนเชิญคุณวรฤทัยตรังควชิรกุล Business Development Manager ตัวแทนจาก Apex Hospital and Clinic ครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบ Gift Voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า 5,000 บาทครับ และนี่คือรองชนะเลิศอันดับ 3 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 MUSB 04 สุนิชากลิ่นหอม ต่อเนื่องกันเลยนะครับ กับการประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ได้แก่ MUSB 16 เรืองทิศจันทมาพิทักษ์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์เบ โอมาตรา มหาเศรษฐากุลครับ ผู้ก่อตั้งมหาเทวาลัยพระพิฆเนศคุ้มบางกระเจ้าครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบสายสะพายประจำตำแหน่ง รวมถึงช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับรองชนะเลิศอันดับ 2 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ครับ และต้องขอขอบพระคุณ อาจารย์โอมาตรามหาเศรษฐากุลผู้ก่อตั้งมหาเทวาลัยพระพิฆเนศคุ้งบางกระเจ้าเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณทวีเดชงามขจรกุลครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบเบี้ยประกันจาก AIA มูลค่า 500,000 บาทครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรฤทัยตรังควชิรกุล ตัวแทนจาก Apex Hospital and Clinic ครับได้เป็นเกียรติในการมอบ Gift Voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า 10,000 บาทครับเรียนเชิญครับ และนี่คือรองชนะเลิศอันดับ 2 Miss Universe สมุทรสาคร 2025 MUSB 16 เรื่องทิพย์จันทมาพิทักษ์ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ และในช่วงเวลานี้ครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่าน ก้าวออกมา ตรงกลางเวทีทางด้านหน้าได้เลยครับ นี่คือช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย กับการประกาศ และรางวัลที่ผมจะทำการประกาศต่อจากนี้นะครับได้แก่รางวัลชนะเลิศ และเธอจะได้เป็นตัวแทน Miss Universe สมุทรสาคร 2025 บนเวทีการประกวด Miss Universe Thailand 2025 และอีกหนึ่งท่านที่ผมไม่ได้ทำการประกาศนั้น จะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe สมุทรสาคร 2025 โดยอัตโนมัติครับ This has been the moment we have been waiting for, ladies and gentlemen. And Miss Universe Samut Sakhon 2025 is MUSB.
02 ดีน่าสะทองโหดครับ ผู้บริหารจาก AIA ได้มอบเบี้ยประกัน ประกันภัยจาก AIA มูลค่า 1,100,000 บาทครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรฤทัย ตรังควชิรกุลครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบ gift voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่ารวมกว่า 240,000 บาทครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมอแยม แพทย์หญิง รุ่งไพลิน รัตนชีวร ได้มอบ gift voucher จากโทมัสคลินิก มูลค่า 15,000 บาทครับ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณพงศกรโยธาทิพย์ตัวแทนจากอิสวีคลินิกครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบ gift voucher จากอิสวีคลินิกมูลค่า 200,000 บาท และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือตัวแทนจากจังหวัดสมุทรสาคร และเธอคือ Miss Universe สมุทรสาคร 2025 ดีน่าสะทองหน และขอเรียนเชิญ MUSB 13 ครับ สุนีพรเจริญชัย เธอคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe สมุทรสาคร 2025 โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณชัยรัตน์มหัดเดชกุล Co-founder and CEO AuthoDENEX ครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบสายสะพายประจำตำแหน่ง รวมถึงช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับ MUSB 13 สุนีพรเจริญชัยครับ ขอเรียนเชิญคุณทวีเดช งามขจรกุลครับ ได้เป็นเกียรติในการมอบประกันภัยจาก AIA เบี้ยประกัน 500,000 บาทครับ